<laughs> สิสวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มือก็แข็งนะ แข็ง แข็ง ตอนนี้แข็งทั้งสองข้างเลย ดูสวัสดี จริงๆเราต้องไหว้สวยๆ แต่ว่ามันไหว้สวยไม่ได้ มันได้แค่นี้ มือแข็งจ้ะพี่น้อง ทำงานไป บ่ได้พักได้ผ่อนเนาะ แต่หยุดอยู่ หยุดเสาร์อาทิตย์ เอ้ยหยุดวันอาทิตย์ เฮาก็บ่มีของตั้งเนาะ ก็สิเอาแบบ โกโรโกโซ ตามมีตามเกิด คัดของครัวอีกจ้ามัน คัดหลายบ่ได้เจ็บมืออีก มือกระบาดเนาะ <laughs> มีดบาดว่านะ บาดใส่บ่บาด บาดนิ้วซี่ คัดจ้าทำงาน นี่คืองานของเรา แม่ก็ต้องทนเนาะ บ่มี เฮาบ่มี คือหมู่ พักก็พักบ่ได้ พักก็อดตาย แต่ว่าถ้า YouTube ผ่านก็ คือสิมีได้พักแหน่ล่ะ <laughs> แต่ว่า YouTube ก็ยังบ่ทันไปฮอดไสดอกเนาะ ฮอดก็ได้ <laughs> สองร้อยกว่า เฮ็ดมาสามเดือนละ ว่าเฮาบ่ค่อยมี มีหมกมีหยังมาให้เขาเจ้าเบิ่งเนาะ มีแต่กินข้าวกับเฮ็ดงาน โทรศัพท์ก็เครื่องเดียวเฮ็ดหยังก็บ่เป็นเนาะ ตัดต่อวิดีโอก็ ตัดต่อบ่เป็น บ่มีเวลาเข้าไปศึกษาเนาะ เพราะว่า เลยคือจั่งซี้ก็เฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงาน คืออย่างนี้ก็มาพูดไทยดีกว่า คนไทยจะได้ฟังได้ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนอีสานบ้านเฮา คือวันธรรมดาอย่างนี้เราก็ทำงาน ทำงานเสร็จก็ สี่โมงก็กลับบ้าน แต่ว่าเจ้านายให้เลิกเร็วอยู่ สี่โมงก็กลับบ้าน นอน <laughs> ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะ แต่มันง่วง มันง่วง มันเป็น ไม่รู้เป็นที่โรคที่เป็นอยู่หรือว่าเป็นเพราะอะไร กลับบ้านไปก็นอนง่วงนอนแล้วก็นอน เย็นหกโมงทุ่มหนึ่งนู่นแหละ ถ้าแฟนยังไม่เลิกงานมา มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นที่โรคหรือเป็นที่อาการของเราอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่า ถ้าเลิกงานปุ๊บกลับบ้านก็จะง่วงอย่างเดียว ถ้าพูดถึงอาการก็มือข้างนี้ก็เริ่ม ฝืดเคืองขึ้นมาแล้วเริ่มแข็งเริ่ม เวลาไหว้แต่ก่อนข้างนี้ก็จะอ่อนช้อยหน่อยแต่ข้างนี้แข็ง แข็ง ตอนนี้มันก็อยู่ที่มือเนาะแต่ไม่รู้ว่าพังผืดมันจะเพิ่มขึ้นไปที่ไหนอีก กลัวแต่มันจะลงปอดถ้าพังผืดลงปอดก็คือ ถ้าพังผืดลงปอดก็คือจบข่าวทำใจ เตรียมตัว ทำใจอย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ ก็ภาวนาให้ยาที่กินอยู่มันถูกกับโรค มันรักษา เราจะได้อยู่ต่อ โรคที่เป็นอยู่เนี่ยเหมือนกับมัน ดูแบบเผินๆก็อาจจะไม่ร้ายแรงนะแต่ว่าจริงๆมันร้ายแรงมาก เราก็ไม่ค่อยมีเงินมารักษาเนาะ เราก็ ใช้แค่ ใช้แค่เงินเดือนเดือนต่อเดือน ออกมาก็หมดออกมาก็หมดเพราะว่าต้องใช้ซื้อยาไปหาหมอ ส่งทางบ้านอีกแต่ถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาก็ไม่มีใครให้เขาแล้ว <laughs> กลัวไหม ถ้ากลัวตายไม่กลัวแต่ว่ากลัวแต่ครอบครัวไม่มีที่กิน แต่ว่าเนาะเขาก็ไม่ได้มีเราเป็นลูกคนเดียวหรอก แต่ว่าใครให้เราก็ไม่เท่ากับเราให้อะเนาะ เราคิดแบบนี้ ก็ตอนนี้ก็ต้องสู้ไปก่อนสู้ไป ทำงานเนาะจะไม่มียังเว้าดอกเว้าแต่เรื่องตัวเองนั่นแหละ แต่มือถ้ามันแข็งมากกว่านี้ก็คง อาจจะทำงานไม่ได้ ถ้าทำงานไม่ได้ก็ ก็คงต้องกลับแหละ ก็คงต้องกลับบ้าน กลับบ้านไป ขอแค่ให้ YouTube ผ่านเถอะถ้าได้กลับบ้านก็ ขัด <laughs> ขัดอย่างเดียวค่ะ เกิดมาเพื่อขัด แรงขัดก็ไม่ค่อยมีนะ ตามสภาพ อยากได้สดอยู่แต่ว่าไล่บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น ทำอยากไลฟ์สดอยู่แต่ไลฟ์ไม่เป็น จะได้ได้เวลาเพิ่ม แต่เราทำไม่เป็นเนาะโทรศัพท์ก็ ไลฟ์ผ่านเว็บผ่านเว็บอะไรก็เราทำไม่เป็น น้ำก็ต้องกินน้ำอุ่น อากาศเริ่มเย็นแล้ว เราก็จะเสร็จมา เอา ถืออะไรชีดถือแก้วมาแค่นี้ <laughs> ถือแก้วน้ำมาเฉยๆก็มือชีด เฮ้ย ปัจจุบันนี้ก็ลองยาสองสามตัวเนาะ โอ้ยหากมันมันมันบ่แม่นยาดอกเป็นอาหารเสริมเอาเป็นอาหารเสริมเป็นชาเป็นอัน เป็นน้ำผักขาวตอง ลองกินดูกินไป ถ้าถูกยับยั้งพังผืดได้ก็ดี เราจะได้ เราจะได้อยู่ยาวๆหน่อย <laughs> จะได้อยู่จนลูกโต ต้องมาเว้าไร้สาระนะ จักแม่นเว้าอีหยัง เพจไอ้อันนี้ YouTube นี่ก็ได้ โอ้ย จมไปสั่นเด้ตามภาษาคน ใช้แรงงาน ก็ครัวบ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายเนาะก็เลยสิบ่ได้ บ่ได้เซ็ตแฟบเซ็ตว่าผัดอิหยังเอ้ยบ่ได้เซ็ตซันได ว่าบ่ค่อยได้ทำกับข้าวมันมัน เหลือ หมด จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเป็น แรงใจให้แหน่เด้อจ้า ทั้งไทยและลาวหรือทั้งต่างประเทศก็ได้ ร้อน กินน้ำอุ่นเนาะ พยายามกินน้ำอุ่นให้ได้ ให้บ่อยที่สุดแหละเพราะว่า ถ้าบ่กินน้ำอุ่นเราก็สิเย็นเนาะ ไปอยู่ฝั่งนั้น ถ้าไปกวาดบ้านฝั่งนั้นโอ้ เท้าชาหมดเลย หนูเท้าชาเท้าชามากๆมันจะเป็นแผลปลายนิ้ว ร้อน กินแล้วก็ร้อน อารมณ์ดี ห้องไปสนานน้องบ่ให้ตัวเองเครียดเฮ็ดงาน เฮ็ดงานไปเครียดไปก็เท่านั้นแหละ หามุมบ่ได้ เราไม่มีที่ตั้งนะ เราก็เลยอาศัยหิน ลื่นลื่น พร้อม น้ำหนักลดลงเหลือสี่สิบสามเฮ้ยไม่ใช่เหลือสามสิบเก้า ผอมมาก กินข้าวหรอก ไปแล้วจ้ะพี่น้องไปเฮ็ดงานต่อก่อน ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้ะเด้อ ถือว่าซอยชีวิตคนคนหนึ่งเนาะ <laughs> ปานนั้นพุ่นเด้ เพราะว่าอีกหน่อยถ้าเกิดทำงานบ่ได้ก็ ถ้าเกิดทำงานบ่ได้ก็ต้องอาศัยรายได้จาก YouTube เนาะแต่ว่าบ่ทันมีรายได้ดอกบ่ทันได้ บ่ทันถึง หนึ่งพัน คนแล้วก็ หนึ่งพัน สี่ สี่เอียงของเขากดตามกดเขาหั่นน่ะ บ่ทันฮอด ลาวสลับไทยเนาะลาวปนไทย <laughs> พี่น้องจะฟังเข้าใจอยู่บ่ ไปเลยจ้า อันนี้อันนี้ ถ้าเอาตรงนี้ ไม่โก่งก็ตรงนี้ก็จะ ตึงแข็ง บ๊ายบายจ้า